มากับนายเอินนะคะ สั่งมา 15 ตัวนะคะ แต่ตอนแรกพ่อค้าฟังผิดนะคะว่า 6 ตัวก็เลยทำมาให้เรา 6 ตัวแถม 1 ตัวก็เป็น 7 ตัวนะคะ เราก็นั่งรอตั้งนานนะคะ แล้วไปถามพ่อค้าว่า เอ้ยทำไมที่เหลือยังไม่มาอีก พ่อค้าบอก เอ้า ฟังผิดฟังผิดนึกว่าไอ้สั่ง 6 ตัวนะคะ เขาก็เลยเอามาเพิ่มให้แล้วก็แถมอีกตัวหนึ่ง เป็นแถม 2 ตัวนะคะวันนี้ นี่บรรยากาศนะคะ ช่วงแบบกลางคืนอย่างเงี้ยหลังเลิกงานคนจีนเขาก็จะมานั่งกินแบบนี้นะทุกคน สังสรรค์แบบนี้ ส่วนใหญ่นุ่นเห็นน่ะมีแต่ผู้ชายนะ ผู้หญิงบ่ค่อยมาค่ะเว้าลาวแล้วเด้บัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ก่อนแชร์ก่อนทำคือหอมมากๆ กระเทียมอันนี้อร่อยมากๆเนี่ยให้ดูโอ้มันไม่โฟกัสว่ะ กินเลย นุ่นกินหลายตัวแล้ว นุ่นกินไป7ตัว8ตัวแล้ว เออ ทุกคน น่ากินมาก
เดี๋ยวนะ ให้สองอัน
ไม่นี่กิน อันหนึ่งบอกกินอันนี้นี่กิน2อันแหละ
ไม่เป็นไร
ได้เฮ้ยเราไม่มีฟิลเตอร์เลยเหรอ ขอโทษขอโทษ
อร่อย
อร่อย
ก็ไอ้เกิน
เลยค่ะ
โอ้是10个
我是8个9个
6个
ฉันกิน9อัน ไม่มีคนมาดูเราเลยอะแชร์ไปให้ท่านผู้ชมมาชมนะคะ อันนี้ร้านเกี๊ยวนะทุกคนเนี่ย ป้ากำลังทำเกี๊ยวอยู่ เกี๊ยวต้ม ห่อเองนะจ๊ะ ส่วนร้านนี้จะเป็นร้านหอยย่างที่เรากินประจำ แถมทุกวันนะคะ เพราะว่ามากินบ่อย วันนี้อากาศหนาวนะทุกคน อากาศเย็น บางร้านก็ปิด นี่ ฝั่งนู้นจะเป็นร้านข้าวต้ม ร้านหมึกย่าง ร้านปิ้งย่างนะคะ มีร้านผลไม้ด้วยนะ เดี๋ยวพาเดินไปดู ชื่อขั้นเจ้าอุ่น กินเสร็จแล้วนะจ๊ะ ไปต่อ โอ้ อันนี้ เดี๋ยวดู ขายดีมาก น่ากินไหมทุกคน โอ้ โอ้ อันนี้ผัดเส้น ฉันก็มือสั่นสั่น ของทอดเขาขายหมดไหมทุกคน ขายไม่หมดนะ ก็เอามาทอดใหม่ โอ๊ย มือสั่น มือสั่น อุ๊ย วันนี้ไม่มีใครมาเต้นเลยอะ สงสัยอากาศหนาว วันนี้ไม่มีคนเต้นนะคะเพื่อนๆ ปกติเขาจะเต้นอยู่ตรงนี้ วันนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ตีปิงปอง เดี๋ยวคันผ่านไปแล้วกัน ทุกคนดูเขาเล่นอะไร ถ้าเดินตามตึกตามซอยแบบเนี้ยทุกคน เขาเล่นไพ่เต็มเลย อันนี้เล่นอะไร หมากรุกเหรอ
没有，这个放不了，这个放不了啊！那就放，这边还会打炮啊！
这个是什么？
象棋。
หมากรุกเหรอ
这个张桌子，这里不用打球。
เขาเล่นอะไรก็ไม่รู้ ฝั่งนี้จะเป็นปิงปอง ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวนุ่นเดินกลับก่อน เมื่อกี้เดินมาแล้วกล้องมันสั่นน่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย